สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับมิดในสัน วันนี้จะมาอัปเดตอากาศช่วงเช้ากันเนาะ วันนี้ประจำวันที่ 1 พฤษภาคม 2025 นะครับ ตอนนี้ อยู่กันวันที่ 1 พฤษภาต้นเดือนเลย เนาะ มาขยายภาพกันเนาะ ตรงบริเวณหลังบ้านแดดเริ่มออกแล้วนิดนึง แต่ยังไม่ออกเยอะ เนาะเดี๋ยวต้องรอช่วงสายๆถึงจะ ได้เห็น เนาะ เมื่อภาพมันค้างเราอาจจะต้องหยุดภาพไว้ชั่วคราวเนาะเพราะว่า บางครั้งภาพอาจจะค้างได้เพราะพื้นที่อาจจะใกล้เต็มหรือเน็ตหรืออะไรใช้พลังงานนิดนึง เดี๋ยวรอบนี้อัพเสร็จเดี๋ยว พูดเสร็จก็คือลงคลิป ก็คือต้องไปยืนใกล้สัญญาณเน็ตไว้จะได้เป็นจุดที่เน็ตแรงที่สุด พอไปยืนใกล้สัญญาณเน็ตปุ๊บเน็ตมาทันทีเลย เข้า YouTube ไปแบบจอขาวประมาณ 2-3 วิ ก็มีคลิปมาให้ดูได้แล้ว พอกดเข้าไปตรงการตั้งค่าสลับบัญชีใช่ไหมปุ๊บมาเลยกดปุ๊บคือมาเลย อันนี้คือเน็ต แต่ไงเนื่องจากว่าเน็ตมันค่อนข้าง ไม่ดี เพราะว่า ในวันนั้นอะที่ตรวจจับได้ว่ามีรถ มาเก็บของที่บ้านตึกเหลืองๆเหลืองแบบเหลืองชัดเจนอะเหลืองแบบเหลืองทั่วไปอะ เป็นอาคารสีเหลืองอะ นั่นแหละ เป็นอาคารที่ สีเริ่มพองลอกแล้วบริเวณด้านใต้น่ะ นั่นแหละคือ สาเหตุหนึ่งที่ ต้องทำ เนาะ บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ แดดกำลังส่องแรงขึ้น ตอนนี้คือตอน 6 โมงเช้านะ แดดไม่แบบส่อง มาตั้งแต่ตี 5:30 ตี 5:40อ่ะส่องตั้งแต่ตี 5:50อ่ะ ตี 5:50นี่คือแบบแดดส่องกรุงเทพแล้วล่ะ บอกเลยว่าตอนนี้คือแดดส่องทั่วกรุงแล้ว แบบส่องตลอดแบบส่องแบบ เยอะจริงๆอ่ะ แบบส่องค่อนข้างเยอะเลยไหมล่ะส่องเยอะเยอะ ส่องแดดนี่แบบมาแรงจริงเนาะแบบมาแรงแดดค่อนข้างมาแรงเลย แดดนี่แรงมากกับกรุงเทพตอนประมาณก่อน 6 โมงแล้วเนี่ย ปกติแดดจะไม่ค่อยออกก่อน 6 โมงมากเท่าไหร่ยกนอกเว้นจะเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเร็วนั่นแหละ แต่ตอนนี้เรียกว่าเป็นสภาพอากาศที่ เป็นเดือนพฤษภาแล้วเนาะก็ แดดก็จะเริ่มออกเพิ่มขึ้นแล้ว ช่วงที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเร็วก็คือช่วง สำหรับกรุงเทพใช่ไหมช่วงที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเร็วก็คือช่วง วันที่ 25 เมษายนจนถึงวันที่ 19 กรกฎาคม ของทุกปี ดวงอาทิตย์จะขึ้นเร็วในกรุงเทพ เนาะ ใช่ไหมนั่นแหละคือดวงอาทิตย์ขึ้นเร็วของกรุงเทพ ดวงอาทิตย์ปกติแล้วดวงอาทิตย์จะไม่เคยขึ้นหลัง 7 โมงแม้จะเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ขึ้นช้าที่สุด ในกรุงเทพก็ยังไม่เคยขึ้นหลัง 7 โมง เนาะแต่ถ้าขึ้นหลัง 7 โมง 6 โมงครึ่งนี่คงจะมืดกว่าเดิม ที่ตอนนี้เราก็ยังคงอัปเดตต่อไปรูปดูเหมือนว่าแดดมันจะอ่อนลงเลยใช่ไหม เหมือนแดดจะอ่อนลงแล้วจะมีเมฆ ขึ้นมาบังเนาะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดห้อง 403 ตั้งแต่วันนี้จะไปพรุ่งนี้จะไปเปิดห้อง 403 ตั้งแต่ตอนไปเก็บของตอนเย็นเลยเนาะจะไปเปิดตอนนั้นเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องจัดของเพราะว่า วันที่ 3 พฤษภานะ เราต้องไปทำงานแล้วเราต้องเอาป้ายมาวางไว้ตรงนั้นอะที่ต้องไปตากแดด เนาะ แต่ไงเนื่องจากว่าวันที่ 3 พฤษภาเขาบอกยังมีเรื่องของสโนใช่ไหมสโน คือมันตกลงมาเหมือนพายุฤดูร้อนนั่นแหละ เพราะแต่ว่าเป็นช่วงเดือนพฤษภาน่ะยังคงเป็นพายุฤดูร้อน ดังนั้นก็ยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นทำให้ เพราะว่าพายุฤดูร้อนนี่คงน่าจะกินเวลานาน นานหลายเดือนอ่ะหลายวันอ่ะ คงน่าจะอากาศน่าจะเริ่มดีขึ้นก็ประมาณวันที่ 5 และ 6 เดือนจะเลยวันที่ 11 12 ไปก็ได้เลย เหมือนว่าเราต้องอยู่กับอากาศที่เหมือนหน้าฝนอีกครั้งหนึ่งไหมเนี่ย เข้าหน้าหนาวแล้วแต่เหมือนหน้าฝนเลย ตอนนี้คือเราจะ ถ้าแดดส่องตรงบ้านตึกสีขาวนั้นส่องไม่แรงพอ หรือส่องอ่อนๆเราจะไม่หันแต่ถ้าแดดส่องบริเวณตอนเที่ยงๆใช่ไหมถ้า เราได้อัปเดตตอนเที่ยงและแดดส่อง แรงงั้นเราจะหัน ไปบริเวณนั้นแทบจะทั้งตลอดคลิป แต่ถ้าแดดมันอ่อน มากๆแต่ถ้าแดดยังพอส่องแรงแต่ไม่ต้องแรงมากก็ยังพอหันไปได้ แต่จะลดเวลาลงแค่นั้นแหละ ขึ้นอยู่ความแรงของแดดเท่านั้นแหละอีกแดดแรงก็คือแดดแรงเต็มที่ก็คือหันทั้งคลิปเลย เนาะจะหันทางคิดเปิดถ้าแดดอ่อนมากๆนี่แทบมองไม่เห็นแดดจะหันตั้งแต่นาทีที่5ขึ้นไปอย่างเงี้ยหันไป ตอนนี้เป็นเวลา 6:06 น.แล้ว ตอนนี้คือ กรุงเทพนี่สว่างจ้าแล้วเนาะกรุงเทพ เพราะวันนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:31 น.เนาะ วันนี้ก็เลยเช้าไว ข้อดีของการเช้าไวก็คือ 1ได้รับแสงธรรมชาติเร็วขึ้น เนาะ วันนี้ตื่นประมาณ ตี 5เท่าไหร่รู้ไหม ประมาณ ตี 5:40 ตี 5:45นะ ตื่นมานี่แบบแดดเรื่องแดดสีแดงนี่เริ่มมาแล้วเนาะ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นเร็วสิ่งที่ต่อมาคือแดดก็จะเริ่มส่องเข้าห้องเร็ว แดดก็จะเริ่มส่องเข้าห้องได้เร็วขึ้น เนาะแดดก็จะส่องห้องได้เร็วขึ้นแล้วก็ ทำให้ ระเบียงของเราโดนแดดส่อง เพราะแดดจะส่องเข้าห้องก่อนประมาณ20นาที แดดจะเริ่มส่องเข้าห้องก่อน20นาทีแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มส่องระเบียง แดดจะเริ่มส่องเข้าบริเวณห้องของเราก่อนประมาณ20นาที เนาะ ถ้าแดดส่องระเบียงประมาณ 7 โมงอย่างนี้แปลว่า 6:40 น.แดดจะส่องระเบียง แต่จะเป็นช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ย ช่วงประมาณ ต้นเดือนมั้งใช่ไหม เดี๋ยวคิดแป๊บนึงเนาะ ประมาณช่วงปลายเดือนมีนาล่ะ ประมาณช่วงปลายเดือนมีนาที่กรุงเทพของเราคาดว่าปีหน้าน่ะ ดวงอาทิตย์น่าจะขึ้นเวลา 5:50 น.อย่างเงี้ย จากการคำนวณคร่าวๆแล้วคาดว่าแดดจะเริ่มส่องเข้าบริเวณ ห้องของเราก็คือเวลา 6:15 น.แล้วก็จะเริ่มส่องบริเวณระเบียงประมาณ 6:35 น.โอ้นี่ถือว่าเร็วอยู่นะบอกให้เลย สมมุติว่าถ้าเป็นมุมเงย10นะ ถ้าไม่มีตึกบังเพิ่ม แล้วก็อย่างตัวอย่างต่อมาก็คือในช่วงต้นเดือนมิถุนายนเนี่ย ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:19 น. 5:19 น.เนาะ บ้านของเราจะเริ่มแดดส่อง เข้ามาในห้องประมาณ 5:45 น.แล้วก็จะเริ่มส่องระเบียงคือ 6:15 น.ครับ เดี๋ยววันเสาร์ พรุ่งนี้แหละเดี๋ยวจะไปเปิดห้อง 403 ตั้งแต่ตอน ไปเก็บของขึ้นมาเลย หรือไม่ก็อาจจะเก็บของ เนาะก็คือตอนประมาณ4 โมงกว่าๆใช่ไหมหรือก่อน4 โมงเล็กน้อยก็นั่นแหละ เราต้องไปเก็บของขึ้นมา เนาะเราจะไม่ปิดห้อง 401 แต่เราจะไม่ปิดห้องใดทั้งสิ้นเราก็จะเปิดไว้ ทั้งหมด เนาะหลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆตามแผน เราก็จะมีภารกิจตามแผนไปเรื่อยๆ มาเช็คตารางวันหยุดงานของเราหน่อยเนาะในเดือนนี้ ก็คือ1 พฤษภา วันที่1 พฤษภาตรงกับวันศุกร์ก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่เราอยู่ในการวันหยุด วันที่3 พฤษภา เราเริ่มงาน วันที่3ก็คือวันจันทร์ วันที่8วันที่9คือวันหยุด เสาร์อาทิตย์15และ16 พฤษภา ก็เป็นวันหยุดของเราอีกระลอกหนึ่ง22และ23คือวันหยุดของเราอีกรอบหนึ่ง โอเคเราพูดแค่นี้แหละคลิปมันจะจบแล้วแต่คลิปมันจะยาวเกินขอบคุณครับ